รวมถึงนักแสดงไม่ว่าจะเป็นใหม่ดาวิกา นิวชัยพลนะฮะที่เป็นขวัญเรียมเนี่ยในเวอร์ชันสองพันสิบสี่เนี่ยแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยอีกเพียบเลยแต่ว่าเขาบอกว่าที่แต่งตัวเป็นธีมแบบไทยๆเนี่ยมีแค่สามคนใช่ไหม
ก็ก็มีพระเอกนางเอกนะคะ แล้วก็สองคน
อืม
<laughs> แล้วก็สองคน แล้วก็
ใครอ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เราก็จะบอกว่า แต่ว่าเราจะไปสัมภาษณ์พระเอกนางเอกแล้วก็มีหม่อมน้อยด้วย
อ๋อใช่แล้วนะครับอ่ะไปดูเลยครับ
ตอนนี้เราก็เจอกับสภาพสภาพบ้านเมืองที่เศร้าๆเศร้าๆเครียดๆเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นความรักที่ที่เป็นอมตะความรักที่มั่นคงของคนยุคเก่าๆแล้วก็บรรยากาศเก่าๆบรรยากาศท้องนาสวยๆแล้วก็ประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ย ชาวนาเราไม่ได้ทำนาแล้วนะเป็นควายก็ไม่ได้ทำนาแล้วใช้เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามา ผมก็เลยอยากสะท้อนภาพในอดีตที่งดงามในขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีของคนพื้นบ้านความรักซื่อๆของขวัญกับเรียมความรักที่เป็นอมตะโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเลยคือคือเรื่องของพ่อขวัญกับแม่เรียมนะมันเป็นเรื่องที่เป็นเป็นเป็นรักที่เป็นอุดมคติอ่ะเป็นความรักที่คนสมัยใหม่เราหายไปนะคนเราตายแทนกันได้นะฆ่าตัวตายตามกันได้เพราะความรักเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สูงส่งล่ะแล้วจริงๆแล้วคนดูจะประทับใจ แล้วก็น้องๆเดอะสตาร์ที่มาเล่นเนี่ยก็จะช่วยเป็นน้ำจิ้มคือเป็นอะไรที่ไม่ได้เครียดจนเกินไปมันจะมีความเป็นภาพยนตร์ไทยมากนะครับคราวนี้จะมีทุกรสเลย
กดดันตื่นเต้นไหมถ้ากับใหม่เองก็ตอนแรกๆกดดันครับตอนแรกๆกดดันมากก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นนางเอกพันล้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พอเรามาซ้อมที่บ้านหม่อมอะไรเงี้ยครับผมใหม่เป็นคนน่ารักมากแล้วก็ friendly มากผมจะตอนแรกก็เงียบๆไม่ค่อยกล้าคุยอะไรเงี้ยแต่ใหม่จะเป็นคนขี้เล่นมากคุยด้วยแล้ว สนิทกันง่ายพอเรามาเล่นหนังด้วยกันแล้วต้องมาเป็นขวัญกับเรียมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอเราสนิทกันมันก็ช่วยในใน เรื่องของการแสดงด้วยครับ
สิ่งที่ใหม่เครียดมันไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่หม่อมบอกเพราะว่าหลาย ๆ อย่างก็ช่วยใหม่ช่วยได้นะคะ แต่ว่าที่เครียดน่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องของเนี่ยแหละค่ะทำให้ทำให้ตัวเองภูมิใจหม่อมภูมิใจ แล้วก็ทำให้คนดูรู้สึกว่ามันลื่นแล้วก็เชื่ออะไรเงี้ยค่ะ น่าจะตรงนั้นที่ที่หนูเครียดมากกว่า
อ่าของกวางนะคะ ก็รับบทเป็นแก้มค่ะ ก็เป็นเพื่อนใจเย็นของเรียมเนาะก็เหมือนมีอะไรก็คอยแบบว่าสนิทกันคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนสมายเอ่อรับบทเป็นชมพู่ค่ะ ก็เอ่อในเรื่องนี้เป็นเหมือนกับเพื่อนรักอารมณ์ร้อนค่ะ เขาเป็นคนตรงๆ เป็นคนซื่อๆ เป็นคนแบบว่ามีอะไรก็พูดจาแบบตรงๆ แต่ด้วยความที่รักเพื่อนมากๆค่ะ
รับบทเป็นร้อยตรี ร้อยตรีสง่านะฮะ เป็นทหารหนุ่มนะที่จบจากอังกฤษนะฮะมา
โอ้ยไฮโซ ดูจากการแต่งตัวเลย
มาเป็นทหารหนุ่มประจำคณะรัฐบาลนะครับผม
สำหรับผมนะครับก็รับบทเป็นเพื่อนของขวัญนะครับ ชื่อเยือนนะครับ
ครับผมผมก็เป็นเพื่อนของขวัญครับ ชื่อว่าสมิงฮะ เป็นคนที่แบบว่าคอยคอยเตือนขวัญนะเวลาแบบจะทำอะไรแบบใจร้อนอะไรเงี้ยเราก็คอยเตือนดูดีมากเลยอ่ะเออ
เป็นคนดีบ้างคนดี
เป็นคนดีครับเป็นคนดี
ครับจูเนียร์ครับผมรับบทเป็นแฉ่งฮะสหายขี้เล่นของพี่ขวัญครับ
ครับผมผมครับรับบทเป็นเรนครับพี่พี่ของเรียมครับผมซึ่งใน character ก็จะไม่ถูกกับน้องด่ากับน้องตลอดครับผม
ตามนิสัยเลย
น้องอิจฉาหน้าตาเราครับผมพูดตรงนี้
ใช่ปะ
พี่ชายที่แสนดี ครับผมโดมนะครับรับบทเป็นเปียครับเปียก็เป็นเพื่อนพี่ขวัญที่แบบว่าออกจะแบบ เด็กที่สุดในบรรดาเพื่อนเพื่อนพี่ขวัญครับผม
ว่าแล้วทำไมพี่ขวัญหุ่นดี นี่แย่งกินหมดเลยเข้าใจเข้าใจนะจุดนี้โอเคครับต่อไปเลยครับ
ครับผมเป็นนักเลงเมืองมีนครับชื่อชิดครับผมรับบทเป็น ลูกน้องพี่จอยครับ
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าได้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนโอ้โหดีใจมาก
ใช่
ดีใจมากครับแล้วก็เราไม่รู้ว่ายากขนาดไหนแต่ว่าเหมือนกับทุกอย่างหม่อมน้อยเหมือนกับสอดแทรกของเราเรื่อยๆอ่ะ
จริงๆอ่ะเราตื่นเต้นตั้งแต่ไปออดิชั่นแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าหม่อมบอกว่าเรายังไม่ได้เลือกนะเราให้ทุกคนมาออดิชั่นตามปกติแล้วเราก็ยังไม่ประกาศผลด้วยแล้วก็ค่อยๆซึมไปทีละนิดเรื่อยๆแล้วพอรู้ว่าตัวเองได้แบบดีใจมาก
ดีใจมากฮะ
เรียกว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าได้เล่นภาพยนตร์ของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหม่อมน้อยเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเกียรติมากๆกับชีวิตเรา
เราได้ดูผลงานท่านแบบหลายเรื่องมากแล้วก็ชื่นชมผลงานท่านเนาะแต่ว่ามันมันเป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งอะว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดได้ได้เล่นผลได้เล่นในหนังของท่านสักสักครั้งหนึ่งก็ดี
เราเรียกว่าตอนแรกที่เราได้รู้ว่าเป็นเรื่องแผลเก่าเนี่ยเราบอกเลยว่าอุ้ยเราจะทำได้เหรอเราจะเราจะเข้าลึกซึ้งถึงตัวละครสมัยนั้นเหรอเราเราเกิดไม่ทันจริงๆเราไม่รู้ว่าอะไรมันคือยังไงการทำนาหรือว่าการเป็นคนสมัยก่อนเขาพูดคุยอยู่กันยังไงวิถีชีวิตเขาอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะที่หม่อมบอกว่าหม่อมแบบค่อยๆเรียนเรื่อยๆเรียนทั้งแบบเรียนถึงตัวละตัวละครด้วยแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวนาสมัยจริงๆ
ครับผมมันยากเป็น step มาตอนแรกอะยากมากตายแล้วจะเล่นยังไงตื่นเต้นก็ตื่นเต้นเล่นเข้าฉากกับพี่ใหม่พี่นิวเราก็กลัวเลยไม่ได้อะไรอย่างนี้มันก็มันก็จะเราได้เรียนไปเรื่อยความยากมันเริ่มลดลงมันเริ่มเป็นความธรรมชาติมันเริ่มเป็นความพอดีมันเริ่มเป็นความสนุกสนานที่เราได้เล่นรับบทเป็นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับจะพุงครับผม เรียกว่าตัวผมนี่ต้องโบกด้วยสีที่มันค่อนข้างทึบ
เพราะว่าตัวเองขาวเหรอ
เพราะว่ารอยเราเยอะ
แต่คือประเด็นคือทาแล้วยังเห็นเป็นรอยอยู่
ยังเห็นอยู่ด้วย
ครับผม
ครับผมซึ่งเราต้องโชว์พุงกันพี่โดม
ใช่
ต้องบอกเลยว่ามันมีฉากที่น่ารักมากระหว่างเราสองคนจริง
ต้องไปติดตามต้องไปติดตามในเรื่องครับ
จริงครับผม
อ๋อ คือผมจะได้ถอดเป็นบางตอนครับ บางซีนครับ ไม่ได้ถอดหมดทั้งทั้งเรื่องครับผม แต่ว่าอ้นจะได้ถอดทั้งทั้งเรื่องเลยครับ
ก็พูดถึงเรื่องถอดเสื้อครับ ก็ก็นี้ก็มีมีฟิตฟิตหุ่นบ้างครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวครับที่ถอดเสื้อครับ ก็มีหลาย ๆ คนที่ถอดเสื้อเหมือนกันอย่างจูเนียร์เงี้ยก็มีแบบมีแบบอยากโชว์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือคือเล่นทุกวันครับจูเนียร์ครับ แต่ไม่ได้ถอดนะฮะ แล้วก็มีคนครับฮัทครับเป็นยังไงบ้างครับ
ของผมก็มีครับ แต่ว่ามีเป็นบางฉากบางฉากเหมือนดิวอะไรอย่างเงี้ย
ฉากไหนอ่ะ เราอยากรู้อ่ะ
ฮะไม่ต้องติดตามมันดู
เออ